กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีท่านผู้ชมเมิดสุผู้สุคนเมิดสุหม่องสุบ่อนเด้อจ้า ดาวเรืองกะยังอยู่บ้านนาโมงคือเก่าพี่น้อง ซอมเบิ่งเด็กน้อยเพิ่นไปหากะปูพี่น้อง มื้อน่ะเพิ่นไปหานำสาวนางพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปหาเอง กี้นี่นะเพิ่นกลับมานะ เพิ่นไปหาแล้วหอบหนึ่งเด้พี่น้อง ได้กลับมาแล้วแหละ เมื่อกี้นี่เพิ่นได้กะปูอยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง ได้กลับไปหาอีก สิไปหากะปูอีก เพิ่นเอามาอ้างสาวนางเพิ่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งก่อน สิได้อยู่บ้านนาโมงแล้วพี่น้องเอ้ย สามีน้องแบงค์นี่ มักหากินแบบธรรมชาติพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าเพิ่นสิไปหากะปูเป็น ได้แล้วบ่ลูก ป้าโต ได้กะปูพี่น้องเอ้ย หาเองได้พี่น้อง บ่มีไผหาซอยได้ แม่ก็นั่งเบิ่งอยู่หั่น เบิ่งซุเพิ่นหลิ้น ผัดเอาไปเอามาผัดได้กะปูตัวหนึ่ง กะปูน่ะเอาไปไว้แล้วพี่น้อง เพิ่นมาหอบสองอีก เพิ่นไปอ้างสาวนางเพิ่นกี้เนี่ย ได้ตัวหนึ่งบ่ลูก ย่าว่าแนวใด ย่าว่าเก่งบ่ ป้า มีแต่ผู้ขุดหลิ้นแล้วได้เสยบ่ลูก โอ้ย แพง แพงเด้ สองเอื้อยน้อง แม่บ่มีเงินซื้อแนวกินแล้ว พากันขุดกะปูไปกินบ่บัดนี้ <laughs> โดย อย่าว่าเออ โอ้ย เอาตาย อีหยัง อุ้ย ไอ้อ้วนนะ แม่ตกใจเด้ออ้วนเอ้ย
สบายดีป่าลุง
สิได้จักโตพี่น้อง
พูดคือสิได้
สิได้จักโตเด้นี่นะ
บ่ได้พอโต ขุดมาสี่ฮูแล้วยังบ่ได้
เออ อันนี้กะฮูบ่ลูก หาก็ได้โตหนึ่งบ่ลูก โอ้ย ได้สิกุ้มกินซะลูก
อ้าว
เพิ่นอันนั้น เพิ่นเคยมาหากับสาวนางเพิ่นเลย แล้วเพิ่นเคยพี่น้อง แล้วคันเพิ่นเห็นฮูแบบนี้แล้วเพิ่นสิขุดลงไป หอยระวังเจองูได้ มันโดดออกมาเฮ็ดอะไร
แม่นะหาว่าว บ่มี มันโดดออกมาก็จับไปกิน
ยิ้มเนาะแบงค์ ฮะ ยิ้มเนาะ เออ เฮ็ดแบบนี้แหละ อย่าพา
เดี๋ยวดิ
เฮ็ดนะ เฮ็ดนะ
ท่าปักธง
เออ ได้ละ
ตุ้งตุ้งตุ้ง
ป้า ตัวสองไอ้น้องนี่
มันกระโดดออกมา
ก็นั่งขุดดีๆ ติลูก คือขุดแนวนั้นซะ
อ้าว เอาค่ะ กะปูมันมาอยู่ใกล้กับขุดมันก็ มันบ่แห้ง
คันงูมันโดดออกมาสิเฮ็ดอะไรล่ะบัดนี้
ก็แล้วนี่ไว้ปลาเสียมปลา
<laughs> ไปเลยบ่ลูก ป้า สิไป
แม่ค่ะ เขาซับเสียไปดิเลย เสียมันออกได้ มันไล่มาใส่
โอ้ย ถึกหน้า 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 อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด เฮ็ดดีๆ ติเลย
พูดคือสิได้วะ
ป้าพี่น้องเอ้ยแล้วเรื่องก็เมื่อยเมื่อยได้พี่น้องจมบ่ได้ลงหอนหาหอนฮอพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ถือผ้านี่รู้สึกว่าสุขภาพบ่คือเก่าพี่น้อง เมื่อยแบบหายใจผืนหายใจบ่ออกพี่น้องแล้วก็ยังมีอาการอาเจียนอยู่พี่น้องเอ้ย
ขาได้ ขาได้ปานเฮา ขาเฮาบ่ได้ได้สะ
แต่ว่าดาวเรืองก็บ่ได้ลงหานซ้ำพี่น้อง ที่นี่นะพ้นตกพี่น้องตกน้อยเดียวพี่น้องเอ้ย สุ่มกับบ่พอสุ่มซ้ำ ก้าเฮาก็เรื่องมาเลยสิรอดอยู่บ่พี่น้องเอ้ยก้าเฮานี่กะ เสี่ยงดวงเอาปีนี่นะ ย่าเพิ่นก็ว่าอยู่ว่าเสี่ยงเอา
ลืมเอาเสียงไว้
โอ้โหสิรอดบ่เนาะเพราะว่าเรื่องหมดแล้วมันกำลังสิตายว่าซะ
ที่นี่เขาจะได้บอกเขาเด้อเขาสิพูด เออคนลองเนี่ย
ไอ้อ้วนก็สิขุดอีกอ้อยสองไอ้น้องพากันหา กระปูสิมาไว้ปิ้งบ่ลูกบ่มีแนวกินบ่ลูกมื้อแรงนะ โอ้สิเอากระปูมาปิ้งให้เอาดีๆได้ลูกเอาดีๆได้ บ่เคยขุดจักเถื่อได้พี่น้องเอ้ยครั้งแรกได้นี่นะ
เห็นหูเลยสมอง ปะลุงมาคุดกับปูน้ำสมีกับแบ่งเด้อ
<laughs> ปลาลุงสิขุดได้อยู่บ่แหละ ปลาลุงอยู่ไกลลูกเอ้ย
เป็นหอย
หอยบ่ได้แล้วบ่ลูก
ยังบ่ได้จักเทื่อ
อ่ะมันคือบ่ออกมาจ้ะนะนี่ใช่เลย
หูเลิกเด้
หูเลิกบ่
อืม
ใช่หูมันแม่คือบ่เห็นหูเลย
มันบาง เด้นี่หูน้อยๆ
เห็นแล้ว เอาลงเอาไป
นี่กระปู
เด้ๆนะ
อุ้ยเสียงเก็บเก็บ
ถือกระปูเลย
ฮะ
เอ้ยแม่สิคุดให้เบิ่ง
ฮะใช่ไหม
ถือกระปูได้หาสามีเอ้ยเบิ่งมา
เด้นี่ เด้นี่เขาเห็นแล้วแม่นี่เฮ้ย
เห็นแล้วบ่เห็นแล้วบ่ ได้เลยพี่น้องเอ้ยได้ตัวที่สองบ่ลูกนี่
ได้ปะ แม่
ค่อยๆได้ดูเด้อเอาถือมือน้องเอาขึ้นมือน้องนะ
ใช้มัน ใช้มันไปเสร็จละ
อ้ายแตกมาแล้ว
เอาซับกระปูสมี่
เบิ่งแม่เสียให้ไหม สามีซับกระปูได้ค่ะเนาะ
เออเขาซับกระปู
เสียงกระปูเลย
ใช้มัน
จับหน่อยจับหน่อยแม่เสียอ่ะทาน
กระคุดเป็นหรอ
เป็น
แม่ซับกระปูล่ะฮะ
ว่าไม่เห็นตีกระปูหรอก
แม่แม่ ตอนฮออันเอากระปูน่ะมันก็ยินเสียงแบบนี้เลยเนาะแบ่งเนาะ นั่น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 
นี่แม่นอีหลี
ไหน
สมีก็แบ่งเก่งแท้กระปูได้
หูนี่แบ่งเจออุ้ยเด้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 
นี่นะ
แม่อุ้ยได้แล้ว
เอาให้ซับกับปู
ข่อยแล้วซับ
ไทยกระปูแม่เด้อ ได้ตัวที่สองเอาคู่มาไว้ป้า
ป้ากล้ามใหญ่
ไอ้ลูก
เอาคู่มา
นี่ได้ซับกินนี่นะ
มันตายไปซื้อเลย มันบดตีงเลยแม่เอ้ย
ไปวันนี้ก็บ่เป็นหยังดอกทิ่ม
แม่ มันกินบ่ได้ตี
ได้มันจะเป็นหยัง จะไปซับมันเหรอเด้ หรือว่ามันเน่าหรอบ่ หรือว่ามันเป็นอะไร
มันบดตีง ฉันไม่จะซับมัน
จะมีซับมันไปได้
มันตายเลย
ไปไหม
ตายก็กินได้บ่
ไม่ใช่มันเป็นงูแบบไหนล่ะ
มีคนหูห้างก่อน มีคนหูแบง
โอ้ยอ้วนกับเอมี่ก็ถ่ายดีๆที่ถ่ายคลิปนะ
เอาแบ่งจับดู แป๊บเดียว
ตอนนั้นก็มาคุดแบบนี้แหละ
ก็แม่เอาถมันเด้อ มันโบตีงเลยแม่เอ้ย
เจ้าได้ไปชับมัน
อุ้ย มันตีงอยู่ไหน
ไม่ใช่บุเรียนซิมีหูตัวบ่มีนะลูก
น่ะแม่เอ้ย
มันติงบ่
มันตายเลย
แบ่งถ่ายหูปในถ่ายอะไรวะ
เอาดูแม่เอาดู ยัง
มึง
เขาจะเอาขี้ดินออกมาจัง เออเอามันออก อ๋อ
เอาใส่รถลูกบ่เป็นหยังดอกเอาใส่รถ
ทำไมเราไปซับมัน มันยังตีงอยู่เอาใส่แม่ง เอามาเขาจะขุด
สองไอ้น้องพี่น้องเอ้ย
อุ้ยเห็นหูแล้ว
สุเพิ่นบ่เคยมานั่นนี่เนาะเพิ่นบ่เคยพ่อ แม่ก็เคยอยู่พี่น้องแต่ว่าก็ บ่ถึงขั้นว่า ลึงเนาะแล้วก็แบบเคยอีหลีหั้นนะก็ธรรมดาเนาะเพราะว่า แต่น้อยจนใหญ่ตื่นมากะอยู่นำพ่อนำแม่พี่น้อง คือพ่อแม่ตะกี้เพิ่นกะขายเครื่องขายของแล้วก็เพิ่นกะ เฮ็ดโฮงซีนำแล้วก็มีแต่ไปนำเพิ่นพี่น้อง บ่ได้สู่แบบสิมาขุดกระปูอิหยังแนวนี้ดอกพี่น้องเอ้ย หน้ากะ บ่ได้เคยดำพี่น้อง ในเรื่องบ่เคยดำหน้าดอกพี่น้องเอ้ย เป็นไงลูก มันบ่มีดอกแซมีแม่วะ
มันมีเอาเห็นหูมันอยู่
เห็นบ่
นี่
เห็นบ่
เห็น
เอาบัดแม่คือบ่เห็นซะ
หูน้อยๆ
แสดงว่าแม่เนี่ยบ่เก่งเท่าแซมี่ บางได้ลูกถึกน้องได้ลูกไอ้อ้วนก็ยับอ๋อไอ้อ้วนก็เวลาเอื้อยคุดนะ
ทำไมได้ไปซับกับปู
สามีบ่เห็นบ่ลูก
เดี๋ยวนี่น่ะ มันอันนี้นี่ เออที่ใส่เลย
ได้อีกแล้วบ่ลูก
เอา ยังนี่น่ะนี่แม่ตัวติงติงนี่แม่
กระป
กระปู
ู
เอาคุดจ้ะนะ คุด เห็นแล้วบ่ หาฮูบ่
เห็น ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เอามาคุนะ
ตัวน้อยก็พูด
ตัวน้อยก็ได้ เอามา
กินแล้วแหละ เอาคุมาแบง
มาแล้วเขาสิจับเอง
เขาเก่งบ่
เก่งยังซับกะปู
เก่งกว่าแม่อีกซะนี่ <laughs> เก่งยังซับกะปู
มาสิจับ
เขาได้
มันเด้อ มันบ่มีเขี้ยวบ่ลูก มันบ่มีเขี้ยวบ่
แบงไปใส่
ใส่ได้ไหมลูก
โคตรหมูก็น้อยอยู่
จะซับกะปูบ่นี่
พ่อมึงสิคล้องหรือเปล่าจ๊ะ
คล้องยังแหละ
พ่อไก่แล้วสิว่าไปซ้ายสามแม่ลูกนี่ สามแม่ เออ สี่แม่ลูกนี่ลักเมือบ้านแล้วบ่พ่อเสีย
โอ้ย มันบ่ไป
บ่รู้แหย่อันกาหญ้าเจ้าน่ะสิตายมาแล้วมี มันเหลืองมาแล้วมีเอ้ย
แม่เอามาแม่
ไปลูก ป้าขึ้นไปยังลูก ค่ำเลย
อยากกิน
อยากกินกับมาปิ้งอยู่เฮือนพุ้นแหล้วลูก ให้ชาวนางปิ้งให้บ่ลูก
บ่เอาอีกตัวหนึ่ง จะมีแต่ก็มีแต่ซับกะปูแท้
ป้าพี่น้องเอ้ย อากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้ เอ้า สู้พ่อสู้ไปใส่ เมียแหละพี่น้อง บ่าวไก่นี่เมียไปใส่เนาะ ไปลินใส่เนาะ ไปใส่ สิไปใส่ ไปนำ ไปนำ ไปสู้ สู้บ่ไปเด้อ แม่ซื้อมาให้เด้อ บ่ไปเด้อ แม่ซื้อมาให้
เขาบ่ไป
อ้าว คือไปอยู่หันซะ คือบ่มานี่
พ่อ พ่อ พ่อ
เดี๋ยวแม่ซื้อมาให้ ไปหันค่าก่อนพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ลาก่อนเด้อ เดี๋ยวพาน้องเมือเด้อ น้ำนี่เด้อ อย่าให้น้องลงเด้อ เข้าใจอยู่ ไปพาน้องเมือไว้ค่ำเลย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงมาสุผู้สุคนเด้อ นอนหลับคืนนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรง สบายดีจ้าพี่น้อง รอฉันด้วย ไอ้แค้ว โอ้โอ้ บ๊ายบายพี่น้อง